ขอบคุณนะ
ไปดิเพื่อน
ผมชูเพื่อนอยู่ครับพี่ โอ้ตายพี่ตัวเดียวตรงนี้พี่
ก็มันเจ็บทุกตัวแล้วจ้า
โอ้พี่ผมชุบเพื่อนอยู่เอาใหม่พี่เอาใหม่
ครับ
มึงก็อย่าบูทมาไอ้เด็กเหี้ย
แล้ว
เฮ้ยใจเย็นพี่อย่าด่ากันพี่เราเป็นทีมเดียวกันไม่ใช่หรอ
คุ ย
แล้วมึงเป็นแม่มึงอะไรอ่ะมึงจะบูทมาทำเหี้ยอะไร
พี่ พี่ใจเย็นพี่โอ้พี่
คุยอะไรล่ะ
พี่พี่พี่อย่าด่ากันโอ้พี่พี่อย่าด่ากันพี่ฟังผมก่อนพี่
แล้วจะบูทมาทำเหี้ยอะไร บูทมาทำควยอะไรก็
พี่ฟังผมก่อนพี่
เด็กเหี้ย
แม่มึงอะ
พ่อมึงอ่ะ
โอ้ย
แม่มึงอ่ะ เด็กเออ
พี่พี่เราทีมเดียวกันไม่ใช่หรอพี่ใจเย็นดีพี่
เจอกันก็เหอะเออเด็กเอ๋ยกูก็ทนไม่ไหวอ่ะไอ้เหี้ย
ทนไม่ไหวมึงก็ออกเกมไปดิควาย
บูทมาทำ บูทมาโคตรพ่อโคตรแม่มึงอ่ะ
กูไอ้สัส
เหี้ย
ไม่ต้องเสือกได้ไหม
มึงอะไม่ต้องเสือกไอ้โง่
ไม่ได้โง่ฉลาดกว่าแม่มึง
เออฉลาดกว่าพ่อมึงแล้วกัน มึงไม่มีแม่ใช่ไหมเนี่ยพูดเงี้ยเออ กูก็สงสารอยู่นะคนไม่มีแม่
มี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  มีมีมี
ไม่ต้องร้องนะน้องมีแม่ไม่ต้องร้องนะน้องเดี๋ยว
มีมีมี อ๋อบอกตัวเองใช่ปะอันนี้บอกตัวเองใช่ปะ
ไม่มีไม่ต้องร้องไม่มีแม่ไม่ต้องร้องนะน้อง ไม่มีแม่ไม่ต้องร้องไม่เป็นไรหรอก
โอ้โหไก่สองตัวล้มเลยล้มไปนอนกับพื้น
โอ้เด็กโง่แป๊บนึงชื่ออะไรนะ แม่มึงครับโอ้โหชื่อมันก็ปัญญาอ่อนแล้วอ่ะโอ้โห
แล้วมึงเป็น
เชื่อไอ้บอกกูก็ไม่ได้ซื้อไว้ไอ้เหี้ย
ขอโทษ
ไม่ต้องห่วง
สวยพี่ครับซีส เอามาเปล่า
เอ้าไอ้เหี้ยใครรักกูวะ โอ้ยเหี้ยยิงไปเจ็บอ่ะอาจารย์150นั่นน่ะ150เข้าเลย
โอ้ยเหี้ย
เข้าเลยไอวอล150
ลองพี่ไอ้บอก
ดาว สวย
โอ้ยโหดจังวะ
ขอบคุณนะ
โอ้ยเหี้ยเสียใจว่ะกูท้ายตารางเลย กูท้ายตารางอ่ะโอ้กูกลับไปวะ
มันอยู่ไหนอะพี่ สวย เออชิวเว้ยชิวเว้ยดาวฟรีเว้ยขอบคุณที่แบกครับพี่ขอบคุณครับพี่ โอ้อย่าเจอกันอีกเลยเด้อเฮียโหกูจะปวดวะเฮียเจอแต่อะไรวะวันๆไอ้เฮียเอ้ย